โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับช่อง PM 4249 Thailand กันอีกนะครับ วันนี้เราจะมาคุยหรือว่ามาทดสอบนะครับ แนะนำแล้วกันนะครับ ไม่ได้รีวิวอะไรนะครับ มันเป็นเครื่อง เช็คสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ แต่อันนี้เนี่ยเราเช็คกัน real time เลย เพราะเราจะติดตั้งไว้ ตัวมอนิเตอร์เนี่ยจะติดตั้งไว้ในรถเลยนะครับ แล้วก็ sync กับตัว วัดค่าที่ต่ออยู่กับแบตเตอรี่ตรงหน้ารถนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ real time เลยนะครับ sync กันด้วยสัญญาณวิทยุนะครับ มุมขวาเห็นไหมจะมีรูปเสาสัญญาณขึ้น นะครับ ในนี้จะวัดค่าได้หลาย ๆ อย่างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ เรื่องอัตราการชาร์จก็คืออย่าง SOC นะครับ ก็คืออัตราว่ามันเหลือ ปริมาณการชาร์จอีกกี่เปอร์เซ็นต์จะเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้มันเต็มละ 100%นะครับ อันนี้ก็วัดค่าจริงจากตัวแบตเตอรี่เลยนะครับ SOH นะครับก็คือ State of Health นะครับนะอันเมื่อกี้นี่ State of Charge นะครับ นะก็คือถ้า SOH เนี่ยก็คือสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราเห็นในโทรศัพท์เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ สุขภาพแบตเตอรี่เหลือ 80% 70%ใช้ได้ อีกไม่นานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมอนิเตอร์ที่บอกว่าดี มากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ดูแค่โวลต์อย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัว ส่งสัญญาณจากด้านหน้ามานะครับ ที่ติดตั้งไว้นะครับ โอเคอันนี้เราก็ติดเครื่องยนต์ไว้นะครับ นี่คือตัวที่เป็นตัว ส่งสัญญาณไปที่ตัวมอนิเตอร์ด้านหน้านะครับ เราก็จะต่อเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้เราก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว ส่งสัญญาณไปนะครับ ตอนนี้มันก็แสดงสถานะอยู่ตรงคำว่า good นะครับ ก็คือ ดีมากนั่นเองนะครับ นะ state of health นะครับ ก็จะเตือนเป็นมอนิเตอร์บนตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บอกเรื่องชาร์จ เรื่อง low charge เรื่อง temp ต่างๆครับ ถ้ามี error อะไรพวกนี้มันก็จะโชว์ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นมอนิเตอร์จะแสดงอยู่ 2 จุดนะครับ ไม่ว่าจะแสดงที่ตัวกล่องมันเองนะครับ กลับไปแสดงที่ตัวมอนิเตอร์ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมอนิเตอร์ด้านในทีมอนิเตอร์ด้านในนะครับ เมื่อกี้ที่ถ่ายดูตอนแรกนะครับ ก็ อยากจะแนะนำให้ มีไว้ใช้ก็ได้ครับ เนาะก็อันนี้ก็ จัดหามาได้ใน ร้านค้าออนไลน์นะ อันนี้น่าจะมาจาก AliExpress นะครับ ชุดหนึ่งก็พันนิดๆมั้งตัวนี้นะครับ พันนิดๆนะครับ มันดีตรงที่ว่าเรารู้ล่วงหน้า นะครับ รู้ล่วงหน้าเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ว่าเอ้ยแบตเตอรี่เราใช้อยู่เนี่ย เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ปกติ เราก็จะรู้เฉพาะของพวกมือถือหรือว่าแบตลิเธียมรุ่นใหม่ๆเนาะ แล้วก็รถ EV รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขามีพวกนี้ติดมากับรถอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราเนี่ยมันเป็นแบตกดนะครับรถก็รถรุ่นเก่าอยู่แล้ว เราก็หาอะไรมาเสริมนะครับ อย่างตัวเนี้ยก็บอกครบเลยในจอนี้นะครับ บอกโวลต์บอกอุณหภูมินะครับอุณหภูมิก็คืออุณหภูมิที่ ตัวมอนิเตอร์ก็คือติดอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับก็น่าจะเป็นอุณหภูมิที่วัดได้แถวๆตรงแบตเตอรี่นะครับ นะรวมไปถึงค่าต่างๆที่ควรจะต้องมีนะครับ นะ อันนี้ก็ ให้ดูใกล้ๆนะอาจจะสั่นหน่อยนะครับ SOC เนี่ยก็บอกว่าเอ้ยแบต ตอนนี้ประจุเต็ม 100% ละนะครับสมมุติว่าถ้าแบตมันหมดเหลือเท่าไหร่ 20% อย่างเงี้ยหรือเหลือ 0% การที่เราชาร์จไปเรื่อยๆเรามาดูตรงนี้เราจะรู้เลยว่าเอ้ยชาร์จได้แล้ว 50% 60% อะไรอย่างเงี้ย เหลืออีก 40% จะเต็มนะอะไรทำนองนั้นนะครับ นะ ส่วน SOH ทางซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็ขึ้น 100% เนี่ยอันนี้ก็จะบอกว่าเอ้ยแบตตัวเนี้ยยังสุขภาพยัง โอ้ยังเต็ม 100% อยู่เลยนะครับ แต่บางทีถ้าเกิดแบตมันแย่มันเสีย มันหมดคุณภาพแล้วใช้มา2ปี3ปีมันอาจจะ ถึงไฟจะได้ 13.8 แต่ตรงนี้อาจจะไม่ขึ้น 100% นะครับมันอาจจะขึ้นอยู่ 60% 70% 80% อันนั้นก็ให้นึกเอาไว้ว่าแบตตอนนี้ทำงานได้แค่หรือสุขภาพมันอยู่แค่ 80% เท่านั้น ชาร์จยังไงก็ไม่เต็มร้อยนะครับนะ ก็เตรียมเอาไว้ว่าควรจะใกล้ได้เปลี่ยนหรือยังอะไรก็ว่ากันไปนะครับ SOH SOC นะครับศึกษาเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์เยอะแยะเลยเขียนเอาไว้นะครับไปลองทำความเข้าใจดูแต่เราจะหา เครื่องเช็คแบตเตอรี่ที่มันบอกค่าให้ได้ระดับเนี้ยแบบเรียลไทม์ นะครับแบบ อ่านต่อเนื่องหรือว่าอ่านค่าจริงตอนนี้เลยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้อยู่นะครับนะ ก็ มีมอนิเตอร์ให้ด้วยนะครับบางรุ่นอาจจะเป็นแบบ มีตัวไป connect อยู่ด้านหน้าแต่ว่าต้องลิงก์ผ่านมือถือผ่านแอปอะไรทำนองอย่างคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้บอกถึงตัวค่า SOC SOH นะตัวนี้รู้สึกจะบอก แค่โวลต์แล้วก็ จำไม่ได้ว่าบอกด้วยหรือเปล่านะแต่รู้สึกจะไม่ได้บอกนะ เนี่ยนะครับตัวเนี้ยผมใช้มาก่อนนะครับ BM2 เนี่ยผมเอาออกแล้ว นะครับเพราะว่าตัวนี้มันละเอียดกว่า นะครับ ตัวนี้ละเอียดกว่านะครับ ลองจัดหา มาใช้กันนะครับถ้าไม่เหลือบากมากกว่าแรงนะครับแล้วก็ถ้าอยาก มอนิเตอร์สุขภาพแบตเตอรี่ตัวเองสำหรับรถรุ่นเก่าๆนะครับรถรุ่นเก่าๆนะ รถรุ่นใหม่ๆก็อาจจะติดมากับรถเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่ากันไปนะครับตามนั้นโอเคนะครับแค่นี้นะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมติดตามมาไว้มีอะไรดีๆจะมาบอกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม